สวัสดีครับ ผมนะครับนายจิรวุฒิใจมั่นครับ เป็นนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ครับ เรามีการเปลี่ยนครีมเทียมครับเป็นครีมเทียมจากมะพร้าวนะครับ ซึ่งครีมเทียมจากมะพร้าวของเราเนี่ยเป็นครีมเทียมที่ ไม่มีกลิ่นของถั่วเหลืองขึ้นมาอย่างชัดเจน แล้วก็เป็นครีมเทียมที่มีส่วนผสมของไฟเบอร์อยู่ในสูตรด้วยทำให้เราเนี่ยครับสามารถควบคุมปริมาณของน้ำตาลได้นะครับ แล้วก็สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ไขมันน้อยลงนะครับ น้ำตาลน้อยลง แคลอรี่น้อยลง แล้วก็เป็นสูตรที่ปราศจาก ไขมันทรานส์นะครับ แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องของแพ้นมวัวหรือว่า แพ้คอลลาเจนจากปลาก็สามารถทานได้ครับเนื่องจากว่ากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟวีแกน 100% นะครับ แล้วก็เป็นกาแฟเพื่อบำรุงสุขภาพโดยแท้จริงครับ